สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ ก็ เอาตัวรอด ไม่เอามันโคตรเสียดายไอ้เหี้ย ถามว่าเสียดายอะไรนะ ก็ อัดคลิปไปแล้วไมค์แม่งดับนะ โอ้โหยังแม่งดับทั้งคลิปอ่ะ แม่ง ดูของไม่มีขนาดนี้บ้านใต้ดินนะโถ โอ้ ไอ้เหี้ย เอาไงเนี่ย ก็ขอ อภัยด้วยนะ แม่ง เครียดเลยนะ บอกเลย ผมโคตรเครียดนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะก็ทนดูไปก่อนนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะ ไม่ โอเคแล้วก็มาสร้างบ้านดีกว่าฮะ คราวที่แล้วเขาบอกจะมาสร้างบ้านนะฮะ โอเคเรามาสร้างชั้นสองดีกว่า แม่งเอ้ยไม่ดับ กูทำไปได้ยังไงวะไม่ดับ โอ้ย เฮ้ย ไม่กูดับปะวะ เอาชิบหายแล้วไม่กูดับปะเนี่ย ไม่เสียวอ่ะไม่ช่างมาเถอะ ถือว่าเล่นพร้อมไปกับผมนะ ก็ลงมาขุดหินมาสร้างบ้านก่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะลงถ้ำนะฮะ เพราะแม่งบ้านแม่งก็สร้างเสร็จแล้ว ไม่ทำที่อะไรล่ะ เดี๋ยวแค่ชั้นสองชั้นสองแม่งก็แป๊บเดียวแหละแม่งไม่นานหรอกนะฮะ โอ้โคตรเสียดายอ่ะ โอ้โหแม่ง ลืมมันไปเถอะฮะ โอ้ยทางขึ้นแม่ง งงว่ะ creeper ระเบิด creeper มึงทำให้กูไม่ดับไอ้เหี้ย ไอ้ creeper เหี้ย นะฮะ นี่นะอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ เป็ดนะฮะขอโทษครับ ขอโทษนะที่ด่า มันเครียดอ่ะ คนมันเครียดอ่ะ ตอนนี้มันแปลกว่ะ ช่างมันเถอะ แดก อ้าว มือลั่นเฉย โอเค ก็ ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยว กระจก เอามา เผาไป หลังคา เดี๋ยวขุดหินมาทำก่อนนะฮะ ก็บางคนอาจจะงงนะว่าตรงนี้คืออะไร ก็คือรอย creeper นะฮะ creeper ระเบิดบ้านผมนะฮะ ก็หายไปประมาณนี้ อนุภาพ creeper นะฮะ ก็ไม่ถึงกับตายนะ ก็ลดแค่ครึ่งหัวใจนะ ลดมาหัวใจเดียวอ่ะ หัวใจครึ่งอ่ะ ก็ถือว่าเป็นแรงระเบิดที่ รอดมาได้ไง <laughs> รอดมาได้ไง โอเค เรามาขุดหินสร้างบ้านก่อน ได้ยินเสียง skeleton ไหมฮะ มันอ่านว่าอะไรวะ skeleton ปะ skeleton ใช่ป่าวะ อ่านผิดก็ขอโทษนะฮะ โอเค บ้านเราดีกว่า นะ รู้สึกว่า ทรายจะไม่พอการทำกระจกของบ้านเรานะ ก็ต้องใช้เยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมไม่อยากค้าไปแบบ แบนนะ อยากใช้แบบนี้ โอเคไม่พอจริงด้วยนะ 4 อัน ขุดเอาก็ได้นะ เกลียดว่ะ ขุดแม่งให้หมดไปเลยแล้วกัน จะได้สวยๆ โอเค โอเค ครับ โอ้ย เหลือนี้ว่ะ ไม่ขุดทิ้งแม่งเลยสัตว์ โอเค เอามาตั้งตรงนี้ด้วย จะดีกว่าเยอะไอ้เหี้ย มันเดินไปแล้วแบบพ่อมึงโทษครับ โอเค นะ เดี๋ยวเราต้องทำดาบก่อนนะฮะ เพราะรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบดาบหินนะ เพราะว่า อานุภาพมันน้อยนะ ชอบดาบเหล็กมากกว่า อันนี้เก็บไปนะ เหล็กอันนี้ก็อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นนะ ก็ โอเค อันเดียว นี่จะมืดแล้ว อะไรวะ ไม่กูติดปะเนี่ย รู้ช่างมันเถอะ ไม้ใช่ไหม ไม้หมด เก็บฟืนกิน อันนั้นมันน้ำหมด แหม เล่นเองแก้เอง โคตรโฉดนะครับกู เฮ้ยลืมท็อต ลืมเมีย เมียผมคือชื่อท็อตนะ เราเล่นนะ เราเล่น โอเคไปดีกว่า ในตรงนี้มันมีถ้ำนะ รู้สึกว่า skeleton นะน่าจะมาจากถ้ำตรงนี้นะ เราจะลองลงไปก่อน เออ คืออะไรฮะ คน ไม่ใช่ creeper มานะเว้ย กูไม่เล่นนะ creeper แม่งเอาเบรก ระเบิดผ่านกู อย่านะมึง อย่า ไม่ได้แดก บอกเลย creeper หรือเปล่า โอ้ถ่าน โอ้ถ่าน โอ้ คุยเลย คุยเลย ว้าไม่ได้แดกกูหรอก กูดาบเหล็ก คิดจะแดกกูอ่ะ ควาย นะ ควาย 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 มันต้องมีอ่ะ ผมเชื่อแล้ว ต้องมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะ ที่มันบอกว่า พูดที่อะไรนักหนา พูดแม่งแต่คำเดิมนะ เพราะว่า ตอนอัดคลิปเนี่ย คือคนอ่ะ คนเรานะ เป็น ไม่ชอบเหมือนกันนะ เข้าใจปะ คือแบบ บางคนก็ชอบ สมมุตินะ บางคนก็แบบ เด็กเรียนนะ บางคนก็ไม่เด็กเรียนนะ นั่นคือ คนเรานะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเรียนเท่าไหร่ ผมก็ยังเรียนนะ ก็แบบ เขาจะมีคนที่ไม่ชอบเรา หรือว่าคนที่ชอบเราก็ ผมก็ทนทำนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ คนก็ไม่ค่อยมีดูหรอกนะฮะ ก็เนี่ยนะ เพิ่งเปิดคลิปเอ้ย ไม่ใช่เพิ่งเปิด channel ใหม่ก็อย่างนี้แหละฮะ คล้ายๆ ไม่ใช่คล้ายๆอ่ะ คือ ถ้าผมไปเทียบกับพี่เอกนะผมแบบ เป็นล้านเท่านะ วันหนึ่งพี่เอกเขามีคนแบบ มากดติดตามเท่าไหร่นะ แค่วันหนึ่งของผมไม่ยังไม่มีสักคนนะ ก็อย่างเงี้ยนะครับแบบคนเปิด channel ใหม่ก็ อย่าไปหวังอะไรมากนะทำแบบพี่เอกไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะมีคนมาดู ต้องขยันลงคลิปนะ ถ้าไม่ลงคลิปก็ ไอคนติดตามก็จะแบบ โอ้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ เล่นก็ไม่จบนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เล่นเกมก็ไม่จบ นะฮะ ที่บ่นนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีอะไรพูดตอนขุดนะฮะ <laughs> โอเค มีคน ตอนนี้ฐานเยอะมากนะ โอ้ แป๊บเดียวที่ขุดเราจะพังแล้วฮะ ใกล้พังแล้วฮะ ผมว่าขุดไอ้อันนี้หมด ผมว่าน่าจะพังแล้ว เป้ง อ้าวไม่พังว่ะ ผมว่านี้พังอะ ไม่พังอีก พัง โอเค เอาน้ำนะ จะปล่อยมันไปฮะ กัน creeper เกิดก่อน เชี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย creeper โอเค กระจกได้มาแล้ว เอาเหล็กไปเผาก่อนนะ ครับ ครับอะไรดี ไม่มีไม้ก็คราฟไม่ได้อะ creeper รอบๆบ้านเราไหม ทำไม skeleton เยอะจังวะ ไม่อยากบวก ควายไม่จะแดกกูหรอกจะเดินมาแดกกูไอ้ควาย นี่กูเปิดประตูให้เลยเนี่ย ไอ้ควาย มาดิโถกระจอก ซอมบี้ ต้องทำ ของมาป้องกันตัวก่อนนะฮะ ทำได้ป่าวะ โอ้แต่โคตรเปลืองอ่ะ ค่อยทำก่อนดีกว่าฮะ เอาเป็นรองเท้าก่อนแล้วกัน นะฮะ โอเค รอไม้นะ รอเช้า ก็ รอเช้ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้ว แม่งจะคราฟท็อตก็คราฟไม่ได้ creeper ว่ะ ไม่อยากไปลุย ไม่เป็นไร ไปลุยกันเถอะ ไม่ตายหรอกฮะ ยิงนะยิง ยิงดิควาย